อันนี้เป็น คนจริงๆนะคะ เป็นคนจริงๆแต่แต่งเป็น เหมือนอะไรไม่รู้อะนะคะ
It's the greatest show in
มันเป็นสถานที่ถ้าคนเข้าไปดูก็ต้องเสียเงินนะคะ อันนี้ก็เป็น
Lots of nervous laughter here in the hereafter. Skeletons are scheming. Why's everybody screaming? Darkness all around.
อันนี้เป็นหุ่นนะคะ เป็นหุ่น น่ากลัวนะคะ อันนี้
Is your own choosing. By the minute. Just wait until
ถ้าจะเข้าไปก็ต้องไปซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นที่อะไรก็ไม่รู้อะ มูฟี่แลนด์ น่าจะเป็นที่ดูหนังนะคะ ก็ มีหอสูงนะคะ อันนี้เราเดินไปที่ น้ำตกนะคะ ตก เห็นไหมคะ เราเห็นฝั่งนู้นจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ ฝั่งนู้นเป็นสหรัฐอเมริกา เราอยู่ฝั่งนี้คือฝั่งแคนาดานะคะ ฝั่งนู้นเป็นอเมริกานะคะ เราเห็นน้ำตกแล้วหนึ่งอัน แต่อันนี้ไม่ใช่อันใหญ่หรือเปล่า มีเพลงด้วย เข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกัน เป็นร้านอาหารนะคะ มีของเด็กเล่นให้เด็กเล่นด้วย แล้วก็ใครจะกินอาหารก็กินนะคะ Rich Lane For Rent นี่นะคะ เมนูอาหารนะคะ แล้วแต่เราอยากจะกินอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ ฟรี Wi-Fi นะคะ โยฟรี Wi-Fi นี่ก็เป็นสถานที่ สำหรับเด็กมาเล่นด้วยนะคะ ผู้ปกครองก็กินอาหาร นะคะ นี่เลย นี่มาข้างในแล้วนะคะ สวยไหมสวยมากเลยเนาะไฟ จะถือเมนูนะคะ มีเครื่องเล่นด้วยนะคะ แล้วมีเครื่องของเด็กเล่นนะคะ แต่ต้องหยอดเหรียญเนาะ นะคะ อันนี้ อะไรไม่รู้ต้องหยอดเหรียญอะนะคะ อ๋อ เหมือนเราเล่น นะคะ มีหลายที่นะคะ ไม่รู้เขาไปไหนกันแล้ว สำหรับเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน ได้ออกไปกันแล้วนะคะอ๋อเขาอยู่ตรงนี้กัน มีตู้ปลาด้วยเนาะ เสื้อผ้าขายนะคะ อันนี้เป็นเหมือนต้นไม้อุ้ยมีงู <laughs> มีงูอุ้ยงูมีชีวิตนะคะ หาย <laughs> อุ้ยอุ้ยอย่าโดดลงมาเด้อ อย่าโดดลงมาเด้อ มีนกแก้วเนาะโอ้ยนกก็เยอะนะคะ ข้างล่างก็เป็นแก้ว นะคะ สำหรับเป็นของที่ระลึกนะคะตรงนี้ มีพวงกุญแจดูลูกสาวนะคะก็ไปขายตู้ปลา นี่ตู้ปลาจริงๆเนาะปลาทะเล มีเสื้อผ้าเนาะ มีผลไม้มีแก้ว โอ้ยนี่ตู้ปลาสวยอ่ะปลาสวยมากเลยน้ำใสแมวเลย มีตัวใหญ่ด้วยนะคะ
Hey gang, I'm Tracy Tree.
นี่เป็นจำลองเรือนะโอ้ มีปลาเยอะเลย
Check out the wild selection of toys, gifts, and souvenirs right here in the rainforest.
This is such a big fish. I know.
โอ้ปลาเยอะเลยตัวใหญ่ด้วยนะคะ อุ้ยมีฉลาม โอ้มีปะการังด้วยนะคะของจริงเลย ของจริงของปลอม <laughs> ปลาว่าย เหมือนไทยเราเนาะ แต่ข้างในต้องซื้อตั๋วเข้าไปไม่รู้เป็นอะไร โอ้มีน้ำมีอะไร มีสีปลาฉลามของจริง ของจริงนะคะอันนี้ไม่ใช่ของปลอมเหมือนงูนะคะ งูตรงนี้คือของปลอมเนาะ โอ้มีผลไม้ใหญ่เลย นี่นะคะ มีแมลงปลอกคอด้วยนะคะโอเคนี่คือคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี